Can we get a very big round of applause to
ประเทศไทยเจริญรุ่งเรืองกว่าเพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนบ้านยังบ่เจริญรุ่งเรืองเท่าประเทศไทย นี่ครับ ฝรั่งพาเมียไทยมาเที่ยวครับ โอ้โห ความเจริญรุ่งเรือง พัฒนาได้ไวมาก ไปไกลมาก เพื่อนบ้านเราประเทศลาวเรายังไม่เจริญเท่าประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยเนี่ยเขาเจ้าไปไกลมากๆเลยเนี่ย ต้องเรียกว่าประเทศไทยเจริญมากเกินไปไหมครับ นี่ครับ ผมว่าประเทศไทยเจริญมากเกินไปแน่ๆเลยครับ นี่ครับ โอ้โห คนมาชมวิวเยอะมากเลยวันนี้ โอ้โห เยอะมากจริงๆ ไม่รู้ว่าจะบรรยายอย่างไร นี่ครับ โอ้โห ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะครับ คนเยอะมากจริงๆครับ ชั้น 7 ไอคอนสยามเนี่ย เด่นมากๆ ชมวิวตึกสูงๆ สวยๆ งามๆ ของประเทศไทยเนี่ย ได้ดีมากๆกว่าที่อื่นเลยนะครับได้การันตีได้นะครับ นี่จะเป็นชาวพม่านะครับ นี่ครับ โอ้โห คนชมวิวกัน ประเทศไทยทำไมมีตึกสูงๆ สวยๆ งามๆ เยอะแยะ มีตึกสูงเยอะมากเกินไปไหมครับเนี่ย เยอะมากเกินไปจริงๆนะครับ โอ้โห สร้างขึ้นมาได้ยังไง เนี่ยครับ พัฒนาขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยทำไมเจริญมากขนาดนี้ครับ ทำไมเจริญรุ่งเรืองขนาดนี้ครับ นี่ครับ หลายคนก็มาชมวิวกันเยอะมากเลยครับ โอ้โห เยอะมากจริงๆ แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยก็มีเรือดินเนอร์ด้วยเด้อท่านผู้ชมด้วย นี่ครับ แม่น้ำเจ้าพระยาก็มีเรือดินเนอร์เยอะมากๆ 40-50 ลำอยู่แม่น้ำเจ้าพระยา นี่ครับคนชมวิวกัน โอ้โห เดอะโอปูเล่นเรือดินเนอร์เรือสำราญของประเทศไทยนี่ครับสวยงามมากๆเลยนะครับ โอ้ นี่ครับสุดยอดมากความสวยงาม อันนี้จะเป็นเรือโรงแรมเนี่ยเข้ามาเนี่ยท่านผู้ชม เรือโรงแรม โอ้
นางเบญจกาย
ก็ออกตามเรียวฟันทันที บัดนั้น ลูกลมแลขมิ้นเห็นยักษ์สีกริ้วโกรธโดดตามข้างอัคคีขุนกระบี่เหาะไล่ไขว่คว้า
Can we get a very big round of applause to our amazing performers of Muay Thai show? And these kids are a group of the teenage of 14 years old to 18 years old. Can we get one more big round of applause? That was amazingly done, and I, for sure, you all would be having goosebumps like how I did. And now we're going to be open up the stage over here for anyone who would like to come and take a photos with our amazing performers right here on the stage. เดี๋ยวน้องๆแบ่งเป็นสองกลุ่มเพื่อให้พี่ๆนักท่องเที่ยวได้ขึ้นมาถ่ายรูปกันนะคะ If anyone would like to come and stand over here where these little boys are standing, or one more group on the stage right here to be able to capture this amazing moment of our Muay Thai performance.
โอ้โห สุดยอดมากโชว์มวยไทย
You're all welcome on the stage right here.
มาแทบ ไม่ทันเลยท่านผู้ชม
Since the performers that we have seen together, which is called Muay Thai moves. Muay Thai is a cultural heritage of Thai people that has been present from an ancient time. Muay Thai has an outstanding fighting techniques in which we uses our body as a weapons. And Suk Siam has brought the art of Muay Thai to present to everyone in four different parts that we have seen together. Now we have one more group right here on the stage for anyone who would like to come and take a photos with our amazing performers right here.
สุดยอด มากๆไอคอนสยามทำให้ฝรั่งอึ้งทึ่งเลย
These are a teenage group who are full and packed with talent of Muay Thai performance. The first shows in
บัดนั้นลูกลมมองเขม็นเห็นยักษ์สี กริ้ว โกรธโดดตามข้ามอัคคี คุณ กระบี่หอกไล่ไขว่คว้า
น่าภาคภูมิใจอย่างยิ่งเลยค่ะซึ่งการแสดงโขนชุดนี้
ต้นคริสต์มาสไอคอนสยาม
ได้รับการควบคุมการแสดงจากศิลปินชั้นครูค่ะ
คนเยอะมากเลยท่านผู้ชม เยอะมากจริงๆ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณรจนาพวงประยง ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง
อยู่ไอคอนสยามท่านผู้ชมนี่ครับ ก็มีเจ้าหน้าที่มารักษาความปลอดภัยด้วยท่านผู้ชมเลย นี่ครับ ที่นี่ก็เยอะมากเลยท่านผู้ชม
And this Khon performance is very rare nowadays to find anywhere else.
การแสดงก็แสดงไป เรื่อยๆนี่ครับ
Siam has provided this show for you all to see in order to continue the beautiful Thai culture of Thai people to continue on as well.
คนนั่งกินเยอะ มาก
Khon has been listed under UNESCO organization since 2008.
จะเดินไปทางไหนริมไหนคนก็เยอะมากเลยท่านผู้ชมวันลอยกระทงของประเทศไทยคนไทยนะครับ นี่ครับ กระทงไทย โอ้โห คนเยอะมาก เยอะมากจริงๆ ไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหนเนี่ย เยอะมาก ทางนี้ก็เป็นทางเข้าออกไอคอนสยามท่านผู้ชมจะเข้าไปดูภายในก่อน จะเป็นทางเข้าออกไอคอนสยามนะครับ ทางท่าเรือ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นสันจีนะครับ บันไดเลื่อนก็คนเยอะมากเลย นี่ครับ สันจีไอคอนสยาม เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปชั้น7ก่อนเนาะ คนเดินกันเยอะมากเลยครับโอ้โห ฝรั่งก็ลอยกระทงนะครับเขาเจ้าก็ชอบลอยกระทงเหมือนกัน ไม่รู้จะไปจุดไหนทางไหนนะคนเยอะมาก ทั้งนี้ก็เป็นสันจีเหมือนกันแต่เป็นโซนทางอาหารการกินเนาะ อาหารกินของไอคอนสยามนี่มีขายกระทงด้วยตรงนี้เนาะ โอ้ขายกระทงด้วย โอ้400 บาทท่านผู้ชมกระทงแพงมากเลย นะ นี่ครับคนเยอะมากเลย คนเยอะมากๆ ฝรั่งดูมวยไทยท่านผู้ชมโชว์มวยไทย นี่ครับพระเจ้าถ่ายรูปกันใหญ่เลยนี่ โอ้อยู่ภายในซันจีไอคอนสยามนี่ เจ้าถ่ายรูปกันเยอะมากเลย